ครับ เรียบร้อยครับผม ชะโดไซส์น่าจะประมาณสัก2 โลครึ่ง สักครู่นะครับ สายมันเข้าไปยังไง แล้วปลดสายแป๊บนึงนะครับสายมันพันกัน เสร็จเตะแก้คัน กับนี่ฮะ ชะโดนะครับผมโอ้โห ดิ้นไป ดิ้นไป สักครู่ครับ โอ้ย ปากขาดหมดแล้ว นี่ฮะ กว่าจะได้โชว์ ชะโดนะครับผม ไซส์ น่าจะประมาณสัก2 โลครึ่งครับตัวนี้ นี่ครับ กัดเตะแก้คันนะครับเตะแก้คัน9 เซนเบ็ดทางเดียวนะครับ โดนเข้าไปข้างแก้มครับ ก็คือ ไอตัวเนี้ย <coughs> มันไล่ออกมาจาก กอหญ้านะครับมันมีกอหญ้ากอเนี่ย ยื่นออกมา ก็เกือบประมาณกลางคลองครับ ก็เดาครับว่ามันมี ชะโดอาศัยอยู่ การตีปลาคือดูหมายก็คือ เราก็เดาเอาครับ ส่วนมากก็เดาเอาว่ามันน่าจะมีตัว ก็ลองตีดูก็ไม่เสียหายครับ โอ้แรงดีจริงๆไอ้ตัวนี้ นี่ครับ เตะแก้คัน9 เซนนะครับผม เบ็ดทางเดียว กับชะโดไซส์น่าจะประมาณสัก2 โลครึ่งครับตัวนี้ ไล่ออกมาครั้งหนึ่งไม่กัดแล้วก็ตามมากัดยันกลางคลองเลยครับ ทนเสียงเล้าของเตะแก้คันไม่ไหวครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยคุยนานละ นานๆได้ชะโดทีก็ คุยนานหน่อย <laughs> โอเคครับผมฝากไว้ด้วยเตะแก้คัน9เซน เบ็ดทางเดียวครับผมสีน้ำเงินโอเคครับ เรียบร้อยดีครับผมเตะแก้คัน9เซน